รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุนะคะว่าหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ปลุกกระแสคลั่งชาติโยงกรณีสหรัฐขอใช้สนามบินอู่ตะเภาไปเกี่ยวกับการให้วีซ่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรพร้อมย้ำการเจรจาได้เริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมากล่าวหารัฐบาลอนุญาตให้สหรัฐมาตั้งฐานทัพที่อู่ตะเภา และอนุญาตให้องค์การนาซาใช้อู่ตะเภาจัดตั้งศูนย์ศึกษาชั้นบรรยากาศเพียงเพราะต้องการแลกเปลี่ยนกับการให้วีซ่าเข้าสหรัฐของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่า เป็นเรื่องที่จงใจบิดเบือนอย่างรุนแรงรัฐบาลนี้ไม่ได้อนุญาตให้กองทัพสหรัฐเข้ามาตั้งฐานทัพในไทยแต่เป็นเรื่องที่รัฐบาลสหรัฐกำลังหารือถึงความเป็นไปได้ในการใช้พื้นที่บางส่วนของอู่ตะเภาในการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือทางมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติระดับภูมิภาค ซึ่งเป็นสิ่งที่ได้ริเริ่มกันมาก่อนหน้ารัฐบาลชุดนี้และศูนย์นี้ก็ไม่ได้เป็นการดำเนินการทางทหารมีเพียงแนวคิดที่จะขอใช้พื้นที่บริเวณท่าอากาศยานอู่ตะเภาเป็นศูนย์ฝึกเตรียมความพร้อมเวลาเกิดภัยพิบัติในภูมิภาคนี้ นายอนุสรณ์กล่าวต่อว่ารัฐบาลชุดนี้ยังไม่ได้มีการตกลงใดๆให้กองทัพสหรัฐเข้ามาใช้พื้นที่ซึ่งต้องขอย้อนไปถึงสมัยนายอภิสิทธิ์เองที่เป็นผู้ริเริ่ม ดังนั้นการขอวีซ่าเข้าสหรัฐของพันตำรวจโททักษิณจึงไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนเรื่องการอนุญาตให้องค์การนาซาของสหรัฐใช้อุตภเปาจัดตั้งศูนย์โครงการศึกษาชั้นบรรยากาศเท่าที่ทราบขณะนี้คือฝ่ายสหรัฐได้สอบถามความเป็นไปได้จากฝ่ายไทยซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยอยู่ในระหว่างการหารือกันและยังไม่ได้ให้คำตอบหรือมีข้อตกลงอะไรในเรื่องนี้ นายอนุสรณ์ยังกล่าวเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์หยุดพฤติกรรมที่ชอบพูดคลุมเครือสร้างเรื่องปลุกระดมประชาชนเพราะเจตนาของการจัดตั้งศูนย์ดังกล่าวเป็นเรื่องดี นายอภิสิทธิ์เองก่อนหน้านี้ก็เห็นด้วยและผลักดันมาตั้งแต่ต้นพอมาเป็นฝ่ายค้านกลับความจำสั้นออกมาต่อต้านในสิ่งที่ตัวเองเคยเห็นชอบเพียงเพราะต้องการจุดประเด็นประเด็นทางการเมืองให้ประชาชนเข้าใจว่ารัฐบาลชุดนี้ดำเนินการด้วยความไม่รอบคอบ